มันโทรศัพท์บ่ทำงานแล้วล่ะ หลานบ่ทำงาน
เออ มื้อนี้
ก็มันก็เลยบ่รับแล้ว
เออ เอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในสายกับพ่อเซียนบุรีรัมย์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่กับเอฟซีโทรมาวังเว้นน่ะพ่อ
ว่าจังได
เอฟซีโทรมาลงไปเซียนบุรีรัมย์บนแหมว่าซั่น บ่ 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 มื้อแลงว่าซั่นดอก แสดงว่าเพิ่นก็ถ่าเบิ่งเฮาอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
เอ้า เพิ่นคงสิถ่าอยู่แล้วล่ะ ก็คงบอกไว้เพิ่น ไว้กับเพิ่นไว้แล้วเด้ว่า เลขบนเด้อไว้ทีหลัง
เออ เออ อ่ะ เริ่มกันเลยนะพ่อ
เอาเลย
ค่ะ บนนี่เนาะพ่อเนาะ
<coughs> บน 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 ตารางสี่เหลี่ยมมาละ
บนในตารางสี่เหลี่ยมเนาะ ชุดบน
แต่บนมี 7 กับ 9
เดี๋ยว เดี๋ยว ชุดบน ในตารางสี่เหลี่ยมเนาะพ่อเนาะ
นี่ตารางสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคลุมผ้า
ชุดบน
มี 7 กับ 9
ข้างบน
แถวบน
7 กับ 9 โอเค
แถวล่างมี 0 กับ 1
0 กับ 1 อ่ะ โอ้
วิ่ง 7 กับ 9 เด้อ
วิ่งบน
7 กับ 9
7 กับ 9 โอเค
จับสามตัวสักสามสี่ห้าหาง
อ่ะ
เอา 591
591
791
791
790
790
590
590
สุดท้าย 579
579 ห้าคู่บ่พ่อ เลขสามตัว
มีห้าคู่ จับสองตัวบน
สองตัวบน
มี 71
71
79
79
70
เจ็ดนะก็พ่อ
70
70
91
91
90
90 มีห้าคู่เหมือนกัน
มีห้าคู่เหมือนกัน ไปกลับบ้างเด้อ
กลับตัวด้วย
กลับตัวด้วย เราเลขเป็นวิน วินกันในนี่แหละ
กลับตัวด้วย เน้นตัวไหนพ่อ
เน้น 71 91 90
71 91 90 ชุดสามตัว
ครับ
ชุดสามตัวเดี๋ยวพ่อเน้นตัวใด
เน้นที่มีหนึ่งนี่ล่ะ 9 9 กับ 1
อ๋อ คิวเทิงแม่นเบิดเนาะ
ครับ
591 791
ครับ มันติดเก้าหมดเลย
มันก็ติดเก้าเบิดคู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ มีได้กัน 71 91 เนี่ยนะ
อ๋อ
71 91
เอ้า เลขสามตัวคือบ่มี 71 พ่อ
71
เออ
ผมบอกแล้วด้วย 71 79 เลย
ไม่ เลขสามตัวบ่มีลงท้าย 71 จักตัว
มันมี 791 อยู่เลย
เออ มันหังมี 791 อ๋อ โต๊ด โต๊ด โต๊ดได้บ่พ่อนี่
โต๊ดได้ โต๊ดได้
อ๋อ
ใครจะโต๊ดจะกลับยังไงก็กลับได้
อยู่ในสามตัวเนี่ย
ครับ อยู่ในสามสี่ตัวนี่แหละ
เออ
วินกันได้ คือจะกลับหน้ากลับหลัง ใครมักกลับยังไงก็กลับเอา จะรับกันอยู่ในนี่
บน งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันนี่เหรอ ไม่ 5 กับ 8 เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
5 กับ 8 7 กับ 0
เดี๋ยว เดี๋ยว ของพ่อมันงวดที่แล้วมัน อันนี้ล่าง ต่างเพจมาก อ๋อ งวดที่แล้วนี่ ของพ่อวินกันสี่ตัวนี่คือ 5870 เนาะ
แม่น
5870 เดี๋ยว
มันมาหลักร้อยกับหลักสิบ 5870
5870 มันมาที่หลักร้อยกับเลข 0 มาที่หลัก 10
มาหลัก 10
อ๋อ มาหลัก 10 กับหลักร้อย
มาหลัก 10 หลักร้อย
เพราะว่าของเฮามันบ่มี 6 เนาะ
แม่นอยู่ มันบ่มี 6
บ่นั่นก็สิเข้า 6006 เพราะว่าเฮาจับ 70 กับ 80
แม่น
อ๋อ แสดงว่า 7 กับ 9 นี่มีติดแน่บนตัวหนึ่ง
มีติด ติดแน่นอน
7 กับ 9 นี่
7 9 มี 1 สามคนต้องติด
งวดที่แล้วของพ่อขาด 6 เนาะ
งวดที่แล้วมันขาด 6 ว่า
เออ ถ้าบ่ขาด 6 นี่มีสิทธิ์ถืก
มันมี 5 เนาะ ถ้ามันมี 6 มันก็จะ เออ อยู่ดอก
มันเป็นเลข 5 เนาะพ่อเนาะ ถ้าเป็นเลข 6 นี่คือโอเค
แม่น แม่น
เอารอบนี้ รอบนี้ถ้าเบิ่งมันสิเป็น มันสิมาตามเป้าคือเฮาคิดบ่เนาะพ่อเนาะ
ก็คงคิดว่าคงจะมาตามเป้าอยู่ดอก ถ้าหลุด ถ้าสูตรบ่หลุด
เออ ถ้าสูตรบ่หลุดนี่คือ 7901 มาแน่สองตัวบน
แต่ 01 ผมบ่ได้จับด้วย 01
พ่อบ่จับ 01 แต่ว่ามันก็อยู่ในสามตัวบ่มีดิพ่อ
บ่มี
เพราะว่าในสามตัวมีแต่ 509 กับ 709 เก็บ 90
91
เออ ถ้าบ่มี 1 นี่คือบ่มี 0 บ่เป็นไปบ่ได้ดอกพ่อเนาะ เลขออก 01 นี่
แม่น
<laughs>
ว่าแล้ว
เออ เป็นไปบ่ได้ดอกเลขออก 01 นี่ ลูกว่าดอกว่า ความคิดเฮาเนาะ
แม่น แม่น เฮาก็คิดเผื่อไว้งั้นละ
แต่ว่าคันสิมาตัวที่พ่อจับมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่า
71 91 นี่แล้ว
เออ 71 91 นี่ล่ะ หนึ่ง
มันก็ไปตรงกับสูตรล่างอีกเนาะ สูตรล่าง สูตรก่อนเนาะ 01 91
สูตรล่างของพ่อก็มี 91 คือกันเด้ 90
แม่นอยู่ 09 19
แม่น
09
09 19
9 90
คือมันสิเป็น 9 บน 9 ล่างบ่พ่อรอบนี้
มันสิมา 9 บน 9 ล่างนี่ละ แต่ว่าจะเกิด
เพราะว่า
มาแบบ มันจะมาแบบงวดที่แล้ววะ
เออ
06 16 นั่นน่ะ
เนาะพ่อเนาะ
เออ คงจะมาในแนวเดียวกันล่ะ มาก็มานำกัน อยู่นำกัน ไปนำกัน
คันว่าบ่ล็อกก็คือล็อกนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
คันว่ากอง
ไปนำกันเนาะ หกก็มาหกนำกันอีก
แม่น สองก็สอง ห้าก็ห้า
นำกันอีก นั่นน่ะ ห้าบนห้าล่าง
สองบนสองล่าง
เออ หมู่นี่ว่าเก้าบนเก้าล่างอีก
นั่นแหล้ว คันว่าบ่ล็อกมันก็คือล็อกเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
โอ้
บ่ล็อกก็คือล็อก
เพราะว่าอะไรมันจะบังเอิญจะขนายหนาดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้เฮาเว้ากันวิจารณ์ซื่อๆดอกว่าเนาะพ่อ
วิจารณ์กันไปเรื่อยๆแหละ
เออ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
แม่นอยู่
อ่ะ โอเคเนาะพ่อเนาะ
เอา โชคๆ หมานๆ ทุกคนเด้อ
ค่ะ พ่อขอบคุณมากค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ อ่ะ พี่น้อง FC สำหรับผู้รอคอยเซียนบุรีรัมย์เด้อ อ่ะ เซียนบุรีรัมย์ชุดบน 4 ตัววิน 7901 วิ่ง 7 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว นี่ค่ะ งวดที่แล้วของเซียนบุรีรัมย์ เพิ่นให้ 50 50 กับ 70 บังเอิญเลขออก 60 เพราะว่าสูตรของเพิ่นบ่มี 6 รอบนี้จะไม่มีครบบนบอ วิ่ง 7 กับ 9 จับคู่ชุด 3 ตัวคือ 591 791 790 590 579 เน้นไปที่สองคู่คือ 591 กับ 791 เด้อ อ่ะ สำหรับสองตัวก็มี 71 79 70 91 90 อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ชุดบนอย่างเดียว อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คืองวดที่ผ่านมา ให้ 50 ออก 60 รอบนี้ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทาง ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง เอา อันนี้เป็นล่างตัวนี้ อ่ะ ทุกอย่างล่ะก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แม่ครัว สวัสดีค่ะ